แคนดิเดตในฝันของ HR คือคนที่
สำหรับ CP Extra นะครับเรามองหาผู้สมัครมี 4 คุณสมบัตินะครับ 1. ขายตัวเองเป็น 2. ตรงต่อเวลา 3. ศึกษาเนื้องานก่อนมาสมัครงานนะครับ แล้วก็ 4 เนี่ยจะมีเรื่องของคอนเซปต์นะครับ ก็คือยิ้มง่ายขายเก่งครับ
รุ่นใหม่ ไฟแรง ไอเดียดี
คนที่เตรียมตัวสัมภาษณ์มาดี ตรงต่อเวลาค่ะ มีการเตรียมคำถามถามกับ HR เพิ่มเติม และก็พร้อมเริ่มงานเลยค่ะ
คือคนที่เป็นคนรุ่นใหม่มีใจรักแล้วก็อยากทำงานด้วยกันค่ะ
ต้องมี can do attitude ค่ะ มี growth mindset ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ย่อท้อค่ะ เจออุปสรรคอะไรก็สามารถต่อสู้ไปด้วยกันกับบริษัทค่ะ
ยิ้มเก่ง ยิ้มได้ทุกสถานการณ์ ปุ้มปุ้ย keep smiling ค่ะ
เป็นคนที่แบบว่าพร้อมที่จะ learning ไปกับพร้อมๆกัน แล้วก็ enjoy กับในทีมนะคะ หลายเจนะคะ สนุกเฮฮากับผู้ร่วมงานค่ะ